เนี่ยครับมาดูตอนนี้เป็นฝาสีนะครับแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับ เล่นลูกขาวลูกใสได้หมดนะครับ นะครับ ไม่ติดนะครับข้างในก็สวยอันนี้มาร์กไว้ เวลาชาร์จแบตแล้วก็ตอนเล่นแล้วก็ แกะออกนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ ถ้าเป็นสี่กับเอี่ยวเครื่องก็จะทำงาน ชมนะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็คือเล่นสี่กับเอี่ยวกักสี่เอี่ยวเต็งต่ำ นะครับกักสี่เอี่ยวเต็งต่ำ อันนี้ตกรู้นะครับ ถ้าเครื่องไม่ทำงานเนี่ยเราก็ไม่ต้องเล่นสี่กับเอี่ยวก็เล่นหน้าบน เล่นพวก5 6ไว้ กัก5 6สีดำ เยอะกว่าสีแดงก็จะอ่านเป็นดำเลยนะครับเป็นดำเลย ถ้าเครื่องสมานแบบนี้ ก็คือเป็นสี่กับเอี่ยว ก็คือสีแดงมันก็จะเยอะกว่าสีดำ เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่เอี่ยวก็เป็นต่ำครับถ้าหงายขึ้นมานี้ก็จะเป็น6 5 3ถ้ากลับขึ้นมาก็จะเป็น4 2เอี่ยวก็คือเป็นต่ำ อย่างเงี้ยเราขายสี่กับเอี่ยวไม่เล่นสี่กับเอี่ยวเราก็เล่น หน้าบน หน้าบนก็คือ5 6แบบนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เล่นหน้าบนครับ หน้าบนก็คือเป็นหน้าสูงเลยมันจะอ่านสูงเลยนะครับ ถ้าสีมาเม็ดเดียวนี่มันจะไม่อ่านมันจะอ่านเป็นสูง ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ก็อ่านเป็นต่ำ อ่านเป็นต่ำเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ แบบนี้ก็อ่านเป็นต่ำนะครับ ถ้าแบบนี้ แบบนี้ก็อาจจะ ไม่อ่านนะครับ อาจจะอ่านเป็นดำ ประมาณนี้ก็คือเราถ้าไม่แน่ใจเราก็ไม่ต้องเล่นครับ เรารอแน่ใจเราให้เล่นนะครับ เนี่ย ถ้าสีกันมาปุ๊บก็เป็นหน้าต่ำ นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้เขย่าแล้วก็รู้เลยนะครับ